กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ Wit Raceline นะครับกับเพจ Raceline Racing Thailand Shop นะครับผม วันนี้ก็มีรถ 1 คันนะครับมานำเสนอก็คือเจ้าคันข้างหน้านี้ Yamaha YZF R6 นะครับผม ตัวนี้เป็นรถโมเดลปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะครับ เป็นรถของผมเองที่ซื้อมือ 2 จากคนรู้จักมานะครับผม ก็ พอดีไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ก็เลย <laughs> คิดว่าน่าจะเอามาทำวิดีโอแล้วก็โพสต์ขายนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต อธิบายรายละเอียดคร่าวๆของตัวรถก่อน อ่ะ ถ้าใครจะมาดูรถตัวจริงมาดูได้นะครับ ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับพระราม 5 ข้างโลตัสบางใหญ่ผมขออนุญาตแพนกล้องมาที่โลตัส ป้ายโลตัสบางใหญ่นะครับโลตัสพลัสมอลล์นั่นเอง หรือ search map ว่า Raceline Racing Thailand Shop หรือ search ว่าบาร์มาล่าก็ได้ครับบาร์มาล่า at พระราม 5 ก็คือจะเป็นร้านมาล่าติดกับร้านบิ๊กไบค์นะครับตรงนี้นะ ก็ฝากร้านไปด้วยผมเพิ่งเปิดร้านหมาล่านะครับ ก็จะเป็นร้านนั่งชิลมีอาหารมีเครื่องดื่มนะครับ มานั่งเล่นมา meeting มาสังสรรค์กันได้นะครับผม ก็จะเปิดตอนเย็นนะครับ ช่วงเวลาประมาณ 5 โมงถึงเที่ยงคืนนะครับ หยุดวันจันทร์นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่หาร้านนั่งชิลนะครับผมมีทั้งเครื่องดื่มที่ธรรมดาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสนใจก็เข้ามานั่งได้นะครับ มากันเป็นหมู่คณะเรามีโปรมีของแถมนะครับผมอ่ะโอเค ย้อนกลับมาโปรโมทร้านเสร็จไปก็มาขายรถต่อนะครับผม <laughs> ก็คันนี้เป็นรถของผมเองจดทะเบียนปี 2019 ซื้อมือสองมาผมซื้อมาได้ประมาณ 1 ปีนะครับ ประมาณ 1 ปีผมขับไปประมาณ 800 กว่าโล ถ้าจำไม่ผิดนะ โดยประมาณ 800 กว่าโล ก็ ทำไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จากเจ้าของเก่ามาก็มีบางอย่างที่ทำไปนะครับ ก็มีปัญหาทางด้านการเงินอะไรเงี้ยก็เลยต้องซื้อต่อเข้ามานะครับผมก็เลย อยากขี่ด้วยแหละช่วงนั้นนะอยากขี่ด้วย เลขไมล์ตอนนี้คิดว่าน่าจะประมาณ18,000นะครับ18,000 19,000โดยประมาณนี้ ไม่น่าเกินเดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัสแป๊บ เลขไมล์ตอนนี้ 19,600 กิโลเมตรครับ ก็มีขี่ไปบ้างนิดๆหน่อยๆผมใช้มาน่าจะประมาณ 800 กว่าโลเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด ผมใช้รถคันนี้ไป 872 โลนะครับ เพราะว่าซื้อรถมาผมก็ reset trip A trip B นะครับ เนี่ย trip A trip B นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ คันนี้ทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่คร่าวๆไปก่อนนะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยที่เห็นเตะตาเด่นชัดนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของสีโช้ค สีโช้คนะ สีกระบอกโช้ค ตัวนี้ ไม่ได้ทำสีไม่ได้ไดนะครับ จะเป็นสติกเกอร์ wrap นะ ถ้าดูใกล้ๆ จะเห็นว่าเป็นสติกเกอร์นะครับ wrap นะก็ค่อนข้างเนียนเพราะว่าอันนี้ทำเองนะครับ ใช้เวลากับมันทำพอสมควรอยู่เหมือนกัน ก็จะเป็นสีฟ้าสีฟ้าด้าน metallic นะครับผมตัวนี้สติกเกอร์ก็ค่อนข้างมีราคาอยู่ก็ จะเป็นเกรดที่ดีหน่อยกันรอยแล้วก็ไม่ทิ้งคราบกาวนะครับตอนนี้สบายสบายใช้อายุการใช้งานนาน 3-5 ปีสบายสบายครับ ก็ต่อมาจะเป็นอุดกระจก Lightech นะครับแท้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนเดียวกันเลยสีฟ้านะครับ แล้วก็เป็นน็อตไทเทเนียมนะครับนี่ก็เป็นของผมเองแบรนด์ Raceline นะครับไทเทเนียมแบรนด์คนไทยนะครับ ราคาเข้าถึงได้แล้วก็คุณภาพไม่แพ้แบรนด์ดังระดับโลกนะครับผมตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีน็อตไทเทเนียมชุดหน้านะครับนะที่เห็นเห็นเด่นชัดนะครับ จะเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นเกียร์โยง นะครับ เกียร์โยงตัวนี้ของอะไรวะผมขออนุญาตดูแป๊บ แมทโมโตนะครับ ตัวนี้ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 5-6 พันถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ ก็ต่อมาอันนี้มีรอยนิดนึงนะครับ <laughs> รอยนิดนึงนะ ให้เห็นกันชัดๆไปเลยรถคันนี้ก็มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับตามการใช้งานก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไปเจิมไปอะไรบ้างนะครับ <laughs> จากเจ้าของเก่าด้วยนะครับผมอะไรเงี้ยก็แต่ว่าไม่มีปัญหาในเรื่องเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ปกติทุกอย่างขี่ดีครับ ผมทำมาไปหมดแล้วเดี๋ยวไปไล่ให้ฟังว่าทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สเตอร์แต่ว่าโซ่สเตอร์เนี่ยจะเป็นของเดิมเดิมติดรถมาจากโรงงานนะครับ ก็ถ้าอย่างที่เห็นเลยครับก็คือ สวยๆใสๆครับ ไม่มีสนิมนะครับ ไม่มีข้อตายนะครับผมก็ใช้งานยาวๆครับ ต่อมาทางด้านขวานะครับ ผมขออนุญาตแพนกล้องออกมาไกลๆนะครับ จะได้เห็นชัดๆ ตัวนี้จะเป็นท่อที่ ขึ้นมาใหม่นะ ตอนนั้นลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าสิเจ้าของเก่านะครับ ขึ้นท่อมาใหม่ก็คือตัวนี้ ซึ่งผมก็ทำเปลี่ยนปลายอะไรไปเนาะก็ ตัวนี้เป็นท่อทรง Akrapovic ตัว Evolution Line นะครับ ทรงเดียวกันก็คือแต่จะไม่มีตัวกาดคาร์บอนซึ่งปกติถ้าเพื่อนๆเห็นก็จะมีกาดคาร์บอนตรงนี้เนาะ แต่ว่านี้จะไม่มีนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอีกตัวหนึ่งแต่ก็คุณภาพ วิ่งดีครับคือท่อยาววิ่งดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็มีพวกน็อตไทเทนิดๆหน่อยๆครับสีฟ้านะครับผม แล้วก็ด้านในอาจจะไม่เห็นแต่ว่าด้านในผมทำการเปลี่ยนตัวกรองอากาศนะครับ เป็นกรองอากาศแต่งนะครับของ BMC ซึ่งตัวนั้นนะกรองฝุ่นได้ค่อนข้างละเอียด เขาบอกว่าละเอียด 7 ไมครอนนะ ก็ค่อนข้างดีแล้วก็ทำให้อากาศเดิน flow นะครับรถกำลังมาไม่ตกนะครับผม แล้วก็ ต่อมาอะไรอีกผมขออนุญาต แพนหาก่อนแป๊บนึงนะเป็นเรื่องของตัวการ service การเปลี่ยนถ่ายของที่ต้องใช้ประจำประจำนะครับ พวกผ้าเบรกหน้าหลังผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ ผ้าเบรกหน้าหลังเปลี่ยนใหม่นะครับ ของใหม่เลยยังเต็มๆแน่นๆอยู่นะครับ เห็นไหมเห็นไหม แล้วก็ตัวน้ำมันโช้คพอผมเปลี่ยนเพิ่งเซ็ตน้ำมันโช้คไปใหม่นะครับ นะก็คือใครที่ชอบขับรถที่มัน firm ๆนะครับ แบบว่าเข้าโค้งเนียนๆอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะชอบ feel รถคันนี้มากๆ เพราะว่าผมเซ็ตสำหรับขี่แบบขี่ซิ่งนะขี่สนามนะครับเพราะว่ายางเส้นนี้ก็ ยางเส้นนี้ก็คือยาง slick Bridgestone นะครับ ปี 24ใหม่กริปนะครับ ขี่ไปได้ประมาณ 500-600 โลประมาณนี้นะครับก็คือเปลี่ยนใหม่เบิกใหม่ประมาณเกือบ 20,000 นะครับ 19,000 เกือบ 20,000 ยางแน่นๆอยู่เลยขี่ไปประมาณ500 โลนะดูหลุมยางนะครับ ลึกแบบลึกจัดๆนะครับผม <laughs> ไม่ต้องห่วงเลยว่าเอาไปแล้วจะต้องไปเปลี่ยนยางนะครับใช้ได้อีกยาวๆนะครับตัวนี้ แล้วก็อันนี้นี่เห็นไหมผ้าเบรกหลังก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับยังหนาๆอยู่เลยสีแดงๆเห็นไหมครับนี่แล้วก็จะมี Spool ยกรถนะครับ Spool ยกรถของแต่งนิดๆหน่อยๆนะอันนี้ก็ไม่ได้อะไรหวือหวาอะไรก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ด้านบนมาถึงด้านบนบ้าง ครอบ กันรอยถังน้ำมันนะครับตัวนี้ก็คือเงาเงาสวยๆใสๆนะครับนะดูสิเงาวับเลยนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการ service ของเหลวน้ำมันเบรก ผมเพิ่งเปลี่ยนไปให้หน้าหลังเลยเปลี่ยนน้ำมันเบรกไปให้หน้าหลังแล้วนะครับน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนให้นะครับ เพิ่งเปลี่ยนเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ขี่ก็ครบ6 เดือนผมก็เปลี่ยนนี่เพิ่งเปลี่ยนไปได้ประมาณ ไม่ถึงเดือนนะครับประมาณ10 กว่าวันนะครับ <laughs> ก็น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นเพิ่งเปลี่ยนนะครับของเหลวเปลี่ยนใหม่หมดทั้งคันนะครับผมแล้วก็ระบบภายใน หัวฉีดล้างแล้วนะครับ ล้างหัวฉีดแล้วเติมน้ำยาล้างหัวฉีดด้วยแล้วก็ เรื่องของการปรับตั้งวาล์วตัวนี้ก็เจ้าของเก่าปรับตั้งวาล์วมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาถึงผมก็คือขี่ไปแค่800โลนะครับก็ประมาณนี้นะก็ อะไรอีก ของเดิมผมจะไม่มีให้นะเพราะว่าเขาไม่ได้ให้มา ไม่มั่นใจว่ากันว่าจะต้องใช้อะไรบ้างแต่ว่าผมมี ให้ก็จะมีแค่ป้ายทะเบียนนะครับให้ท้ายไม่ได้มีให้มีป้ายทะเบียนให้แค่นั้นนะครับผมก็ต้องไปหาเอานะ ก็ในกลุ่มน่าจะประมาณถ้ากระจกก็อยู่ประมาณเกือบ 2,000 แล้วก็ป้ายทะเบียนอีกท้ายสั้นก็จะประมาณ 800-900 นะครับนะประมาณนั้น สำหรับคันนี้ก็ถ้าใครสนใจราคาผมตั้งไว้ที่ 275,000 บาทนะครับ ถูกกว่าตลาดประมาณ 3-4 หมื่น โดยประมาณนะในเลขไมล์ขนาดนี้แล้วก็ใน รถปีนี้นะครับก็ตามสภาพครับก็คือก็มันมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ไม่ได้รถมันก็ไม่ได้กิฟอะไรแต่ว่าก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเครื่องมันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับมันขี่ได้แบบสบายปกติ คือเครื่องขี่ดีไม่มีปัญหาแต่แค่มันมีรอยนิดๆหน่อยๆภายนอกอะไรเงี้ยครับผม แต่รถสวยครับโดยรวมรถสวยมาก นะครับ คือถ้าไม่เพ่งหรือเข้าแบบละเอียดจริงๆก็ไม่รู้ครับว่ามันมีรอยนะครับประมาณนี้แต่โดยส่วนใหญ่ถือว่ากริปครับกริปเลย นะครับก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ สำหรับคนที่อยากจะจัดไฟแนนซ์ผมแนะนำ ถ้าเครดิตดีคันนี้มันฟรีดาวนะค่าเครดิตดีคันนี้มันสามารถฟรีดาวได้เลยก็คือยอดจัดเต็มๆมันสามารถจัดได้ประมาณ 300,000 กับ 320,000 นะครับ เกือบ 320,000แล้วทีเนี้ยก็เพื่อนๆที่มีส่วนต่างตรงนั้นอ่ะจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมไม่ยุ่งนะครับผมแค่เอาแค่ราคาตัวรถ 275,000 บาทแค่นั้นพอนะครับผมไม่เอาเยอะหรอกเพราะว่า ผมเป็นรถที่ซื้อมาใช้เองแล้วก็ผมไม่ค่อยได้ขี่แล้วก็ผมก็ คืออยากแบ่งเพื่อนๆนะครับเอาไปไว้ใช้ถ้าคือสมมุติว่าร้านจะทักมากดราคาผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่ต้องทักมานะครับไม่ต้องมากดราคาผมเสียเวลาผมไม่ได้เดือดร้อนที่จะต้องรีบใช้เงินขนาดนั้นนะครับก็ขายเพราะว่ามันไม่ได้ขี่เฉยๆเพราะผมก็มีรถของผมอยู่แล้วข้างในอีกหลายคันนะครับก็เลยมาขายคันนี้ออกนะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ user ที่สนใจอยากซื้อไปไว้ใช้เองผมแนะนำคันนี้เป็นรถที่ ก็คือรถที่ดีผมขี่แล้วมันก็สนุกดีเพราะว่า R6 ต้องยอมรับว่ามันเป็นรถที่ลากรอบโคตรมันมากดูรอบมัน Raceline แม่งแตะ 16,000 17,000 อ่ะ 17,000 รอบอ่ะ คิดดูดิ โหขี่โคตรมันอ่ะแบบลากรอบแบบ สะใจแต่ก็ต้องยอมรับว่ารอบต้นมันอาจจะหน่วงหน่อยครับศูนย์ ตั้งแต่ไม่เกิน 6,000 รอบครับผมคิดว่ารถมันจะอาจจะหน่วงๆในมุมของผมที่เคยขับตัวพันมาเนาะแต่ว่ามันก็เทียบกันไม่ได้หรอกกับตัวพันอ่ะ แต่ว่า พอมันเลย 6,000 7,000 8,000 ขึ้นไปเนี่ยรถมันจะเริ่มรอบมันจะเริ่มมามันจะเริ่มแบบตึงมือคือแบบบิดแล้วมันมามันคือแบบเล่นกับตัวพันได้ขี่ตามตัวพันได้ครับ ไล่เขาสบายๆเลย ก็คือมันเป็นรถซูเปอร์สปอร์ตเนาะก็ยังยอมรับว่ามันแรงมันแรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงมันถึงมันจะเป็น600ซีซีแต่รอบมันให้มาเยอะครับมันก็เลยทำแรงม้าได้เยอะแล้วก็ทำแรงบิดได้สูงแล้วก็ความเร็วมันก็ชูดได้เร็วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับคนที่แบบว่ากลัวอุ้ยซื้อไปจะไปขี่ตามใครเขาทันไหมขี่ตามตัวพันทันไหมขี่ทันครับไม่มีใครขี่จม299ตลอดเวลาหรอก ติดไฟแดงเดียวเท่านั้นแหละหรือว่ายก change เกียร์สักเกียร์เดียวเท่านั้นแหละตามทันนะไม่มีใครแบบโอ้แช่299ตลอดผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ <laughs> ขี่ด้วยกันได้ครับสบายมากผมก็ขี่มาแล้วผมกินตัวพันด้วยบางทีอ่ะ <laughs> มันอยู่ที่คนขี่ด้วยครับ จริงๆ R6 เป็นรถที่ดีนะ top speed สูงสุดเท่าที่ผมเคยลองเองด้วยตัวผมเองกับรถคันนี้ ผมลองที่สนามบินสุวรรณภูมิแต่ผมไม่แนะนำให้ขับเร็วนะ มันค่อนข้างอันตราย ก็ผมลองให้ผมอยาก test รถอยากรู้เฉยๆว่ารถมันสมบูรณ์ไหม สรุปลองก็คือรู้แบบโอ้รถแม่งสมบูรณ์รถแม่งขี่ดีมันวิ่งได้270อะครับแต่ว่าผมยกก่อนเพราะว่ามันหมดทางให้วิ่งนะครับ270ไม่น้อยนะ270เนี่ย ผมก็งงกันมันเฮ้ยมันวิ่งถึงเว้ยเฮ้ยมันก็ไม่เก๊นะในราคาแบบว่า คาร์ด600อะไรเงี้ย ยิ่งของผมที่ผมขายเนี่ยไม่ถึง 300,000นะโอ้โหแบบ สบายยิ้มหวานเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไล่รอบคันดีกว่า <laughs> ว่ามันมีอะไรอีกบ้างนะ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่มาซื้อที่มาซื้อนะครับใครที่มาซื้อผมจะแถม อันนี้ไปให้ ตัวอะไรนะตัว stand ยกรถไปให้อันนึงนะครับผมยกให้เลยอันนึงแถมให้นะครับเพราะว่า ก็ ไม่มั่นใจว่าเพื่อนๆมีไหมแต่ถ้ามันยังไม่มีผมก็แถมให้ไปตัวหนึ่งนะครับในราคานี้นะ 275,000 บาทนี้นะครับ นะ ก็ ต่อมาเป็นเรื่องของอะไรอีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินแผนก่อนผมก็จำไม่ได้ว่าทำอะไรไปบ้างนะเพื่อนๆนะ ก็แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า มันขี่ดีจริงมันเป็นรถที่ขี่ดีจริงถ้า ได้ขี่ผมก็คงไม่ขายหรอกคันนี้นะครับมันขี่โอเคอ่ะมันขี่มันมันขี่มันลากรอบมันดี อ่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครซื้อไป ผมมีส่วนลดทำเบาะให้ด้วยจากร้าน Raceline ครับร้านผมเองนะตรง Raceline นะครับเนี่ย ร้านผมเองก็มีส่วนลดทำเบาะให้ก็ ไม่ต้องห่วงครับหน้าหลังทำไม่กี่บาทแน่นอนมาซื้อได้เลยผมทำให้ไม่กี่บาทนะครับ ก็อื่นๆก็น่าจะผมไม่มั่นใจว่าเหลืออะไรมั้งหมดแล้วมั้ง ดูจานเบรกดูจานเบรก นะ 19,000 กิโลเมตรแท้ๆครับรูปเลยเนียนกริบนะครับ <laughs> แทบจะไม่มีรอยนะครับผมเพราะรถไม่ค่อยได้ขี่จริงๆนะ รถมันจะฝุ่นเยอะๆหน่อยนะผมไม่ค่อยได้ขับนะฮะเดือนหนึ่งผมจะขับอยู่แค่ประมาณ 30-40 โลนะครับก็คือเอาไป warm เครื่องไป warm ยางนะครับให้รถมันไม่มีปัญหาอะไรก็คือเวลาผมจอดในร้านนะผมก็ขึ้น stand ไว้ข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยนะครับเพื่อไม่ให้ยางมันเสียรูปนะครับเป็นการรักษาตัวรถที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะอย่างเหมือนกันโซ่สเตอร์ผมก็จะฉีดหล่อลื่นไว้ตลอดไม่ให้มันเป็นสนิมไม่ให้มันข้อตายนะครับก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยมันก็จะดูใหม่อยู่ตลอดมันก็จะดูไม่เป็นมันเขาจะมันจะใช้งานได้อยู่ตลอดนะครับผมอันนี้มันจะไม่ทำให้รถไม่มีปัญหามันใช้ได้ยาวๆคือต้องดูแลนิดนึงนะครับเพราะขี่รถพวกนี้มันต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องเข้าใจมันนะต้องเข้าใจมันนะ ผมย้อนกลับมาเปิดหน้าไมค์ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งด้วยกัน อุณหภูมิรถตอนนี้อยู่ที่ 48 องศาเพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมออกมาผมก็ลองสตาร์ทดูผมกลัวแบตมันหมดนะครับ <laughs> คือมันก็ยังไม่หมดหรอกนะเพราะว่าไม่ได้ขี่นานก็กลัวแบตมันหมดก็เลยมาสตาร์ทดูเนี่ยเรียกมาอยู่ประมาณตอนนี้มาประมาณบ่าย 2:45นี่ตรงนี้คือเวลานะครับผมตอนนี้คือเกียร์เรียกเกียร์ตรงนี้คือความเร็วตรงนี้คือไมล์รวมนะครับปรับได้คือตรงนี้นะครับปุ่ม select แล้วก็ปุ่ม reset นะครับอันนี้เป็น traction control มองเห็นไหม traction control นะครับนี่ระดับ 5 มันสามารถปรับขึ้นปรับลงได้แล้วก็เป็นโหมดนะครับ แล้วก็ quick shifter นี่ก็ปกติใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรผมขออนุญาต สตาร์ทรถให้ฟังดีกว่า เผื่อเพื่อนๆอยากฟังเสียงนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายครับไม่มีปัญหา รอบเดินนิ่งๆท่อแบบเสียงนุ่มๆเนียนๆนะครับ ใครที่ชอบแบบท่อยาวแบบรอบสูงๆแล้วแบบฟาดแรงๆลั่นแวดๆเนี่ยผมแนะนำเลย ขี่ดีจริงครับ ดูรอบ รอบไม่มีสวิงครับเครื่องยนต์ปกติทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตรออุณหภูมิมันขึ้นไปสักประมาณ60 องศาแล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ้ลให้ฟังนิดหน่อยนะนิดหน่อยพอเพราะว่าไม่อยากเบิ้ลเยอะ เปลืองน้ำมันนะครับแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวข้างๆเขาจะด่าพ่อล่อแม่เอานะครับ ปึ๊บปึ๊บมาดูวนรอบรถนะครับรถสวยครับรถสวย ตอนนี้อยู่ที่54องศาแล้ว55แล้วโอเค ลืมบอกไปตัวนี้คือ shift light shift light ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่แจ้งเตือนเวลารอบถึงเกณฑ์ที่เราต้องเปลี่ยนเกียร์เราสามารถตั้งได้นะครับว่าจะให้มันโชว์ที่รอบเท่าไหร่ ผมไม่มั่นใจว่าตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะแต่คือถ้าสมมติว่าเราตั้งไว้ที่ 12,000 พอรอบถึง 12,000 ปุ๊บ มันก็จะทำการกระพริบปิ๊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 บนะครับก็ประมาณนี้ ไอ้ไฟเหลืองๆนี่ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้คือไฟ ABS นะ ไฟ ABS ปกติครับถ้ารถขี่ออกไป ไฟ ABS ก็จะดับนะครับนี่ปกติเลย รถปกติทุกอย่างครับ ขี่ดีเครื่องแน่นๆ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่61องศาผมขออนุญาตเบิ้ลให้ฟังแล้วกันนะ โอ้ติดมือครับติดมือดีเลย โอ้ตามมือเลยอ่ะ โอเค พูดถึงอยากเอาออกไปขี่เลยเนี่ย <laughs> รอบติดมือดีจังเลย โอ้มีระเบิดด้วยนะ เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับผม คือด้วยความที่ ตัวรถเครื่องมันยังสมบูรณ์นะครับคือมันเร่งยังไงมันก็ติดมือ นะขี่ยังไงมันก็มันนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ประมาณนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆที่หา Yamaha YZF R6 ไว้ขี่ อยากจะได้เป็นเจ้าของอยากได้ไปครอบครองอยากได้รถแบบรถสภาพดีๆรถที่แบบว่า คือไม่ใช่รถร้านนะครับเป็นเจ้าของหาเองก็ ฝากรถผมไว้เป็นทางเลือกอีกทางนึงแล้วกันก็คือคันนี้ครับสีดำด้านนะครับผม นะหล่อๆเลย นะครับประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามยังไงผมฝากด้วยร้านผมอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกข้างโลตัสบางใหญ่นะครับใครที่จะเข้ามา service เบื้องต้นหรือหาอะไรแต่งหาน็อตไทเทเนียมหาคาร์บอนอะไรเงี้ยทักเข้ามาคุยทักเข้ามาสอบถามผมได้นะครับผมหรืออยากเข้ามานั่ง chill เข้ามานั่งดื่มหรือเข้ามาแบบสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรกับเพื่อนๆหรือแบบเข้ามาแบบอยากกินกับหมาล่าอร่อยๆผมแนะนำครับมาที่ร้านบาร์หมาล่าครับผมแหมเป็นร้านของผมเองที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับก็ผมขออนุญาต pan ให้ดูหน้าร้านนิดนึงนะครับตอนกลางคืนบรรยากาศดีมากนะครับทุกคนลมเย็นนะแล้วก็มีไฟ แล้วก็ที่จอดรถกว้างมากจะมารถยนต์จะมามอไซค์สบายมากครับมาได้เลยพิกัดนะครับผม อยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับขาออกนะ เลยโลตัสบางใหญ่มาประมาณ50เมตรนะครับอยู่ข้างหลังเซเว่นนะครับเพื่อนๆเห็นจะเป็นเซเว่นนะก็คือเลี้ยวเข้าตรงเซเว่นแล้วมันก็จะมีซอยด้านข้างนะครับแล้วก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยตรงเข้ามาร้านก็จะอยู่สุดท้ายเลยครับผมร้านใหญ่ใหญ่มากนะครับเข้ามาได้เลยพื้นที่จอดรถกว้างขวางมากแล้วก็มีอาหารมีเครื่องดื่มนะครับแล้วก็มี service รถใครอยากเอารถมาทำมานั่ง service แล้วก็มานั่งกินหมาล่าไปด้วยก็ได้นะครับ <laughs> มา สบายมากนะ คลิปนี้ก็ต้องขอฝากทุกคนไว้ประมาณนี้แล้วกันนะก็ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับทักเข้ามาคุยกันได้นะ เพราะว่าผมเองเก็บไว้ผมก็ไม่ได้ขี่นะครับก็ได้ขี่บ้างแต่ว่าขี่น้อยผมอยากให้คนที่เขาอยากได้เอาไปไว้ใช้แล้วอยากได้รถที่มันแบบ สมบูรณ์รถที่มันแบบนี้หน่อยก็ ผมแนะนำนะครับรถผมคันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่เข้ามาติดตามแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้ไปด้วยหรือเพื่อนๆที่ พาคนอื่นมาซื้อแนะนำมาซื้อครับผมก็จะมีค่าแนะนำให้นะครับประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย